สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Nena SriSpin Lifestyle เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สบายดีกันไหม ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ นีน่าเองก็สบายดีค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าใกล้จะได้กลับเมืองไทยแล้วนะคะ นีน่าคิดถึงแม่มากนะคะ แม่นีน่าอายุ แปดสิบสี่ ปีแล้วนะคะ แต่แกก็แข็งแรงอยู่ อีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่สาวนีน่าเนี่ยที่อยู่สวีเดนเขาก็ได้กลับเมืองไทยนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไปเจอหน้าแม่พร้อมหน้าพร้อมตากัน และก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ นีน่าก็จะได้กลับไปกินทุเรียนค่ะ นีน่าอยากกินมากเลยนะคะ นั่งนับวันนับคืนเมื่อไหร่จะได้กลับนะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงผลไม้นะคะ หน้าเงาะหน้าทุเรียน อยากจะกลับไปกินให้สะสมความอยากเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะนีน่าก็เพิ่งล้างรถเสร็จไปเมื่อกี้นี่เองนะคะ ก็เลยคิดว่าอยากจะพูดถึงความประทับใจความพอใจในรถคันนี้ แต่ว่าไม่ได้มารีวิวเกี่ยวกับรถนะคะ เพราะว่านีน่าเนี่ยไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับรถคันนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะนีน่าก็จะเขียนไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่ายังไงก็พูดไม่หมดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่านีน่าจำไม่ได้ รถคันนี้นะคะนีน่าก็ได้มาปลายปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นรถในฝันนะคะ ฝันมานานมากแล้วนะคะ ว่าอยากได้รถคันนี้นะคะ ตั้งแต่เขาออกมาใหม่ๆเลย ในที่สุดฝันนี้ก็เป็นจริงนะคะ ด้วยที่ว่าสามีนะคะทำฝันนี้ให้เป็นจริงเนาะ แกก็เอารถคันเก่าของนีน่านะคะ เป็น Audi เอ วัน เป็นรถสปอร์ตเกียร์กระปุกนะคะ ไป turn เป็นคันนี้นะคะ แล้วก็นีน่าก็เลือกสีเองนะคะ ส่วนสเปคต่างๆนะคะ สามีก็เป็นคนช่วยเลือกนะคะก็เป็นรถในฝันที่สมบูรณ์แบบมากนะคะ ขับแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากเลยทีเดียว ซึ่งเขามีนามว่านะคะ Land Rover Evoque นะคะ เครื่อง Diesel สองจุดศูนย์ นะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก ขับง่ายนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับคันเก่าของนีน่า เพราะว่านีน่าบอกไปแล้วเนาะ นีน่าขับเกียร์กระปุก และยิ่งได้มาขับเกียร์ออโต้นี่เป็นอะไรที่ง่ายมาก มีเพื่อนคนนึงนะคะ ถามนีน่ามาว่า รถคันใหญ่ขับได้เหรอ นีน่าก็เลยงงในคำถามนะคะ เพราะว่านีน่าขับรถนะคะ นีน่าไม่ได้เข็นรถนะคะ มันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเอออะไรอย่างนี้นะคะ แต่รถคันนี้นะคะ คันใหญ่จริง คือคันใหญ่สำหรับตัวนีน่าเนาะ การจอดรถตอนที่ซื้อใหม่ๆ ก็รู้สึกกังวลนะคะ แต่ว่าด้วยฟังก์ชันอะไรต่างๆของเขาด้านในนะคะ เขาก็จะมีกล้องติด รอบด้านนะคะ เวลาเราจะถอยหลังจะอะไรเนี่ย เราก็สามารถมองเห็นด้านนอกได้นะคะ โดยไม่ต้องเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรมากมาย อย่างสีที่เห็นนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็เป็นสีฟ้าเข้มพื้นสีผิวของเขาก็จะมี glitter นะคะ เป็นเงาวิ่งวิ่งเวลากระทบกับแสงจะสวยมาก ก็คือผิวเขาจะดูมันวาว พูดง่ายๆนะคะ เป็นอะไรที่สวยจริงๆนะคะ ส่วนรูปแบบของ Evoque นะคะ เขาก็จะมีทั้งแบบว่า saloon นะคะ convertible อะไรประมาณนี้ค่ะนี่น่าเรียกไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มีประมาณ สี่ อย่างได้มั้งรูปแบบ type ของรถนะคะ และเดี๋ยวนีน่าจะเขียนรูป type แบบของรถตัวเองไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ที่เลือกนะคะ ช่วยกันเลือกก็คือนีน่าเนี่ยเลือกอพวงไม่ใช่พวงมาลัยเลือกท่อไอเสียนะคะ ท่อไอเสียเขาจะมีแบบกลมแล้วก็แบบเหลี่ยมเนาะ อันนี้น่าก็เลือกแบบเหลี่ยมนะคะ อันนี้รู้สึกว่าเป็น LUXURY PACK อะไรนะคะนีน่าถ้าจำไม่ผิดเนาะก็เป็นอะไรที่ สวยงามมากนะคะ ในส่วนของเรื่องราคานะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเลือกอะไรบ้างนะคะฟังก์ชันของรถหรือว่าถ้ามัน high spec สูงๆนี้ราคามันก็สูงตามกันไปนะคะ ซึ่งนีน่าอยากจะบอกว่านีน่าชอบรถคันนี้ตรงไหนนะคะอชอบครั้งแรกเนี่ยที่เห็นเขาก็คือเขามีสัญลักษณ์โดดเด่นในรูปแบบของเขานะคะ เวลาเห็นเขาเขารู้สึก smart เท่นะคะโดยด้วยรูปแบบของรูปทรงของรถนะคะ เห็นทีไรก็บอกอู้รถนี้สวยมาก ทั้งทั้งที่ตัวเองก็ขับอยู่ก็อย่างเห็นคนอื่นขับนี้นะก็บอกอู้มันเป็นอะไรที่แบบเท่มากนะคะ ซึ่งนีน่าชอบชอบมานานแล้วนะคะรถคันนี้อย่างที่บอกเนาะและรถมันเป็นรถคันใหญ่นะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาในการจอดรถใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเขามีฟังก์ชันต่างๆ อย่างที่นีน่าบอกเนาะแล้วก็เวลานั่งข้างในนะคะรู้สึกว่ามัน นั่งแล้วรู้สึกดีไม่อึดอัดปลอดโปร่งหายใจง่ายนะคะ แล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์ได้ง่าย เวลาขับนี่ก็ very smooth มากนะคะ ขับได้นิ่มนะคะ ไม่มีเสียงดังตึงๆตั้งๆนะคะ รู้สึกว่าดีมากนะคะ ส่วนด้านในของรถเนาะก็จะเปิดประตูไปเขาก็จะมีลำโพงนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังสี่ด้านเลยนะคะ เวลาเปิดเพลงนี่ดังกระหน่ำแบบให้อารมณ์ในเพลงนั้นมากนะคะ อย่างเพลงมันมังเพลงป๊อปอย่างนี้นี่นะก็ร้องทั้งร้องทั้งเต้นนะคะ ซึ่งเครื่องเสียงเขาดีจริงๆนะคะ อันนี้บอกเลย ส่วนฟังก์ชันต่างๆนะคะ เราจะพูดถึงปุ่มสตาร์ทแล้วก็ปุ่มเกียร์ของเขาเนาะก็คือกดสตาร์ทใช่ไหมคะ แล้วก็ปุ่มเกียร์ของเขาก็จะขึ้นมานะคะเป็นอะไรที่แบบวิน่ารักและเก๋ดีเนาะเพราะว่ารถคันเก่าๆเรามันไม่เป็นแบบนั้นไงคะเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันมันงามเลิศอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนี้น่าจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงอ่าหลายๆคนก็อาจจะมีรถคันนี้แล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนี่ยนะก็พูดในส่วนของนีน่าเนาะเล่าสู่กันฟังว่าความรู้สึกเราเป็นยังไง และ หลายๆคนนะคะก็อยากจะได้รถคันนี้อยู่กำลังคิดทบทวนนะคะเผื่อมาฟังนีน่าพูดวันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในการตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนะคะไปดูกันเลยแล้วก็นีน่าก็คงต้องบอกลากันเลยนะคะะก็พบกันวิดีโอใหม่นะคะถ้าเผื่อชอบวิดีโอนี้อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไปให้นีน่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ